นี่วันนี้พี่แอมมาขายของอีกแล้วนะ นี่ครบ จัดร้านก่อน ไมโครเวฟ เตาแก๊ส เดี๋ยวย่างไก่รอลูกค้าก่อน นี่ ไก่ซี่โครงหรือเป็นซี่โครง แล้วก็ตำส้มตำด้วย นี่ ใส่ลงไปเลย ตำ <coughs> หล่น เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาเนี่ย ตำจนเหนื่อยแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยน้องโก๊ะโอ้โห
ขอโทษครับพี่แอมรถพี่แอมมันแรงเกินอ่ะ
โอ้โหขยับไปเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย ต้องจัดร้านใหม่เลยเนี่ย โอ้ยไก่กระเด็นไปโยนน้องโก๊ะ <laughs> มีไก่แล้วก็พริกไทย
รถ พี่แอมมันแรงเกินเลยกระเด็นไปสองอย่างเลย
โอ้โห ลูกค้ามาแรงสงสัยวันนี้จะขายดี น้องโก๊ะมาเล่นขายของกับพี่หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แอมน้องโก้ขอเล่นรถเล็กก่อนเดี๋ยวน้องโก้ไปเป็นลูกค้านะ
โอเคครับ
ชึบ เดี๋ยวไปส่งของให้แม่ค้าก่อนนะ น้ำอัดลมมาส่งครับ
อ๋อ น้ำอัดลงมาส่ง ใช่ พี่บอกน้ำอัดลง เทเลย ว้าว หมดหรือยัง
หมดแล้ว
โอเค
นี่มีหินด้วย มาเล่นขุดตักหินกัน นี่ ชึบ ตักต่อไป ชึบ จั่ว ชึบ จั่ว
น้องโก้เมื่อไหร่จะมาเล่นกับพี่เนี่ย
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวไปถล่มร้านพี่แอมก่อนนะทุกคน นี่หาลูกค้ามาแล้วพี่แอม
อ้าว
นี่เยอะแยะ
รับอะไรดีจ๊ะ
รับส้มตำครับเอาโค้กครับ
โอเค เอาโค้ก
อ๋อชื่นใจจังเลยเหมือนกันฉันเข้าด้วยใช่ ฉันไม่ได้กินฉันจะรอ
มาแล้วจ้า นี่ส้มตำ
โอ้โห ส้มตำบูมะม่วงหรือไงเนี่ย
ใช่ ส้มตำดอกไม้ ดอกไม้บดจ้า
นึกว่าดอกไม้ออกน้ำอัญชัน
ดอกอัญชัน
เหมือน ชื่อดอกอัญชัน
มาแล้วจ้าไก่ปิ้ง
โอ้โหไก่ปิ้งตัวใหญ่เกิน
นี่กินได้ทั้งหมู่บ้าน
โอ้นี่มันโต๊ะกินลิงหรือไงเนี่ย
ต้องกินลิง
ยำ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 
แซ่บบ่
ฉับ กินอิ่มแล้วคิดตังค์ได้เลยแม่ค้า
โอเค10 20 30 40 50 60 70 80 90 90 100 100 บาท
เอาไปเลย
โอ้โห
รวยรวยรวย
โอ้โห เย้เจ๊แอมเหนื่อยแล้ว เย้เย้ได้เงินแล้ว
ไหนลองคว้างตรงนี้ดิ รวยแล้วรวย
รว
รวย
ย
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวหาคนงานกลับนะ
โอเค ต้องล้างจาน
อ้อรู้อะไรเนี่ย มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ยมาส่งหาพี่แอม
พี่กันไม่รู้เหมือนกันน้องโกไปดูเองเลย
พี่แอมไปดูเองเลย
น้องโกนั่นแหละ
พี่แอมนั่นแหละ
งั้นไปดูทั้งคู่ละไป
โอเค ไป ส่งของหน้าบ้านเนี่ย
อ้าวลุงหนว
อ้าวลุงหนว ด
ด อ้าวน้องโกมานี่ โอ้โหเกาะประตูไปแล้วอะไรเนี่ย
เฮ้เป็นไงเด็กๆไม่เจอกันนานคิดถึงกันไหม
คิดถึงค่ะทำไมไม่มาส่งของพวกเราเลย
อ๋อกลัวจะเบื่อลุงนะสิก็เลยไม่ค่อยได้มาไม่เบื่อหรอกมาส่งของพวกเราบ่อยๆนะ
ใช่
อ๋อได้เลยได้เลยเดี๋ยวเอาของให้นะ ได้แล้
ว้า
ว ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลืออีกชิ้นรอแป๊บ
ว
นี่ ว้าวกำลังอยากได้เลย
โอ้รถดำกับรถแมคโคร
ลุงหนวดไม่ได้มานาน
ลืมอะไรหรือเปล่า
ใช่ อ๋อไม่ลืมหรอกคำคมใช่ไหมรักคือคณิตวิคือห่วงใยสังคมคือกำลังใจอังกฤษไง I love you บ๊ายบายลุงหนวดไปก่อนนะ บ๊ายบายลุงหนวดแล้วมาอีกนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายลุงหนวดบ๊ายบาย ว้าวได้รถมินิอีกแล้วทุกคน
ใช่ นี่ของน้อง
ไซส์มินิ
ของน้องโก๊ะเป็นรถน้ำของพี่แอมเป็นรถแมคโครเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
ใช่
นี่แกะออกแล้วพี่แอมเป็นรถแมคโครนี่ ของน้อง
ของน้องเป็นรถดำนี่แบบนี้
โก๊ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
โอเคครับ
ไป นี่แหละได้รถมินิมาสะสมอีกแล้วน้องโก๊ะ
ใช่
ไม่ไปเล่นทะเลจังเลยเนาะน้องโก๊ะ
ใช่ยังไม่เล่นทรายทะเลอ่ะ
ใช่ ไปเล่นน้ำด้วย
ใช่ ถ้าโก๊ะลงลึกต้องใส่เสื้อชูชีพนะ โอ้ย โอ๊ย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อน ถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
มีครับ